เขาทราย ฟันธงสาเหตุหลัก รถถัง อดีตแชมป์โลกมวยไทยจะชนะ ทาเคร ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง เขาทรายอดีตนักมวยแชมป์โลกฟันธงรถถังจะชนะทาเครในกติกาคิกบ็อกซิ่งถึงประเทศญี่ปุ่น รับชมต่อไป วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 รถถังจิตเมืองนนท์เตรียมขึ้นชกไฟท์ที่ทุกคนรอคอยกับทาเครเซกาวากติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทในศึก ONE 172 ที่ประเทศญี่ปุ่นวันที่ 23 มีนาคม 2568 เขาทรายแกลักซี่อดีตนักมวยสากลดีกรีแชมป์โลกเปิดเผยว่ามั่นใจรถถังจะยังเอาเทเครเซกาวาอยู่หากซ้อมมาดีร่างกายฟิตแถมยังได้ดูวิธีการจากซุปเปอร์เล็กที่เคยเอาชนะคะแนนทาเครเซกาวาแบบเอกฉันท์มาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมารถถังเจอทาเครเป็นคู่ที่อยากดูมากที่สุดเป็นมวยถูกคู่ครั้งที่แล้วพลาดไม่ได้เจอกันทำให้ซุปเปอร์เล็กได้เข้าไปต่อยแทนและทำให้ซุปเปอร์เล็กดังขึ้นไปสไตล์รถถังมวยบุดุดันเตะต่อยไม่ถอยถอยหกล้มแต่ว่าจังหวะเขาก็มีส่วนทาเครเขาเป็นมวยหมัดเตะกับหมัดไม่รู้จะออกหัวออกก้อยแต่ผมยังเชื่อมั่นว่ารถถังน่าจะเอาทาเครอยู่ได้ดูซุปเปอร์เล็กเตะทาเครมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นจะรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนต้องเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์ถ้ารถถังซ้อมมาเหมือนครั้งที่แล้วร่างกายดีมาเรื่อยๆผมยังเชื่อมั่นในร่างกายของเขาและจะเป็นฝ่ายชนะคะแนน